เธอต้องดูฉันก่อน
โอ้โห very good เลย
ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร
โอ้โห ขอเพลงหนึ่งได้ไหม
ดำน้ำไปแล้วจะหลับ
ขอเพลงหนึ่งได้ไหมอยากฟังจริงคนเนี้ยร้องเพลงโคตรเพราะเลยฟังเพลงกันบ้างคนดู
ขอบคุณครับว้าพี่เซิร์ฟเฟิร์สขอเพลงหนึ่งได้ไหม
ขอเพลงหนึ่งได้ไหม
เพลงอะไรครับ
เพลงอะไรครับด้วยคนดูเพลงอะไรดี
เพลงอะไรครับ พี่เฟิร์ส
รู้แล้วแฟน OC ก็แฟน OC ไม่ผมอยากฟังเพลงเขาผมไม่ได้จะมาจีบเขาผมจะมาฟังเพลงเขาคนดู
สวัสดีครับครั้งแรกเลยที่ได้เห็นมิวสิกเปิดกล้องโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพลงอะไรคนดูเพลงอะไรดี
ตรงนี้แหละครับ ใส่หน้ากากเลยนะ
แป๊บนึงผมเปิด YouTube เขาดูก่อน ว่าเขาร้องเพลงอะไรได้ Miss ชื่ออะไรนะ Miss
เพลงอะไรคะพี่เฟิร์สอยากฟังเพลงอะไรเอ่ย
Miss เอาอีเหี้ยผิดช่อง Miss Sis
ลืมเอาที่จีมาหนูมีปะ
Miss Sis
มียังอยู่ในตัวอยู่
ใช่ปะวะ ใช่ใช่
ส่งให้หน่อย4429
โหมีแค่สามอันนี้อันหนึ่ง
ส่งมาอันเดียวพอ
429
429
คิงคองบุก เวลาพาเราไว้ไกลกัน
ผิงไฟเหรอ
รู้ป่า
ผิงไฟเดี๋ยวอยากฟังผิงไฟ
คนเก่ายังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูฟ้าเธอที่ไร น้ำตามันยังไหล ผิงไฟได้ไหมได้ค่ะแป๊บนึงนะ
โอเค
อุ้ย
เชื่อเขาร้องเพอจริงคนเนี้ยผมบอกให้
ตกใจหมด เมื่อกี้น้องพอโงกหัวนึกว่าจม
วันนี้จะถามไหมว่ากินอะไร เอ้ยมึงจะขอเยอะขนาดนั้นไม่ได้นะเว้ยคนดูไม่ใช่นักร้องจ้างนะเฮ้ยอันนี้แบบขอแค่เพลงหนึ่งพออะไรให้เขาแบบ
โอ้ย
มีกำลังใจในการทำงานนิดหน่อย ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงเล่นให้เขาร้องเพลงทั้งวันทั้งคืนไม่เอานะ
ผิงไฟเหรอ ผิงไฟเป็นหนังสือที่ขึ้นแท็กแป๊บนึงครับ
วัดประหลาดก็ได้นะ วัดประหลาดก็ได้นะ
วัดประหลาดก็ได้นะ วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
โอ้โห ชื่อร้องเพลงเพราะจริงจานโจมันก็ร้องเพลงเพราะไม่ใช่เหรอวะกูจำได้ ใช่ปะจานโจก็ร้องเพลงเพราะคนดู
อะไรคือวัยรุ่นห้องจุดบุกอะ
เอาอีกแล้วคนดูมึงเอาอีกแล้ว
ป๊าป๊ามาหรือยัง ยังไม่เห็นเลยครับ วันนี้ยังไม่เห็นเลย
ขอบคุณ20ดวงครับสวัสดีพี่ลิงมาใหม่มากๆเออดิ ก่อนเราจะเข้าเกมเราก็มา เนี่ย
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
เชี่ยเสียงโคตรดีเลยว่ะ
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
น่าไปทำเพลงนะคนเนี้ย เขาเปิดกล้องร้องด้วย
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
ขอบคุณ 50ดวงครับจากน้ำเนยครับ
ว่า และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน
โอ้โห
ได้ข่าวว่าเขาน่ะดีแต่เธอต้องดูฉันก่อ
โอ้โหลิกูดเลย
น ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร
โอ้โห
ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา
โอ้โหคนดู กินข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าเมือง
แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเปิดหัวใจออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more
ร้องเพลงเพราะจริง
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใคร
ผมเพราะจริงเพราะเอง
มากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
ร้องเพราะจริงร้องเพราะจริงครับ ร้องเพราะบ้าคนดู โคตรใสเลยอะ แล้วประเด็นคือ
จะอยู่กับเขาก็ดี
ทำงานไปด้วย
แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า
ร้องยังไงวะไอ้เหี้ยโคตรเพราะเลย
จะอยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า นัดมาหาเธอจะลืมเขาแน่นอนฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา10
ข้าวกูอร่อยเลยมื้อเนี้ย
วิ แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเปิดหัวใจออกมารู้จักกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร
อือหือ
จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอ
เออ
มีใคร
ไอ้เหี้ยดูดิ
มากกว่าฉัน
ไอ้เหี้ยทำงานร้องเพลงชิวๆเลย
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
เหมือนแบบเป็นเรื่องชิวๆของเขาอะ
ลองมาวัดกันดู สักวันเธอจะได้รู้
คือเข้าใจปะ
คนที่เธอมองข้ามอย่างฉันมันไม่ยอม
ไอ้เหี้ยกูเนี่ย แค่จะร้องเพลงอะยังจำเนื้อไม่ได้เลย
รักเธอมากกว่าเขาแค่เธอลอง Baby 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 want your love
เงียบๆอ่ะกูโดน
Baby baby I need your love ขอแค่ได้รักเธอแค่ได้รักกับเธอ
ด่า
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ อย่าลองคิดเปิดหัวใจออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ อยากให้เธอได้ลองคิดเปิดหัวใจออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
พิมพ์ขอบคุณเขาด้วย
อะไรนะเสียงใสมากขอบคุณครับผมให้หมดตัวเลยครับ
บอกพิมพ์บอกเขาด้วยขอบคุณครับเพราะมากๆไงคนดู
อยากให้ลองมาวัดกันดู ขอบคุณครับขอบคุณมากครับดีใจที่ครับผม
ละเมียดละไมละมุนละม่อมมากครับครับ
แค่ระบม <laughs> ขอบคุณครับพี่โตกับ ดี ดี หยอกหยอกนะน้องชายชอบครับ
แฮมสเตอร์ไลฟ์หรอ
โอ้ดีใจที่ชอบครับดีใจที่ชอบครับ
ทำไมอ่ะไปห้องแฮมสเตอร์ไลฟ์ทำไมอ่ะ
แต่คิดลองมาวัดกันดู สักวันเธอจะได้รู้
แฮม
คนที่เธอมองคนอย่างฉันมันไม่ยอม รักเธอมากกว่าเขาแค่เธอลอง Baby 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 want your love Baby baby I need your love ขอแค่ได้รักเธอแค่ได้รักกับเธอ
เฟซหรือ เปล่า
แคปได้เลยถ้าเห็นเดี๋ยวนะทำไมมันว่ายไม่ไป
ฟังแล้วมันเคี้ยวฟังอะไรไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
จอกปิ๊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 กจอกจอกปิ๊กกุลิกตีแกวก
ทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะคนดู
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่อนุชาสวัสดีครับผม โอ้ย อยู่ไหนแล้วอะ
กินข้าวแป๊บนึง
เมืองเพชรแบบพี่กู๊ด
ขอเอาบางโพได้ไหมไม่ได้
เมืองเพชรลืมไปแล้วร้องไงนะตอนแรก น้องเอาหน้าจุ่มทรายทำไม มันฉี่ไม่ได้อะซิกพยายามอยู่
ไปละ
Everything you know is in your mind.